สวัสดีครับ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรมสัญญาณไฟจราจรนะครับ อันนี้คือช่วงเวลาที่ให้มานะครับ มีอยู่ 6 ช่วงเวลานะครับ อย่างเช่นนะครับ ช่วงเวลาที่1ครับ 40 นะครับ ก็คือ 4 วินะครับ ช่วงเวลาที่2นะครับ 200 นะครับ ก็คือ 20 วินะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะมาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ เราจะมาตั้งชื่อที่ symbol ก่อนครับ ทางด้าน output นะครับ ก็จะมี green EW นะครับ 100.05 นะครับ green NS 100.02 นะครับ red EW 100.03 นะครับ red NS 100.00 นะครับ yellow EW นะครับ 100.04 นะครับ yellow NS 100.01 นะครับ ต่อไปเป็นทางด้าน input นะครับ ก็จะมี switch start นะครับ 0.00 นะครับ switch stop นะครับ 0.01 นะครับ เรามาเริ่มเขียนที่ section 1 เลยนะครับตอนแรกนะครับ contact เปิดนะครับ แล้วก็ใส่เป็น switch start นะครับ แล้วก็ induction นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าอันไหนติดบ้างครับ อันแรกนะครับ ช่องแรกครับก็จะเป็น red NS กับ red EW นะครับ เราก็ใส่นะครับ set ก็คือติดนะครับ เราก็ใส่เป็นตัวเลขเลยนะครับ ที่เราเขียนไว้ใน symbol อันที่สองครับเป็น R set นะครับ ไม่ติดนะครับ ก็จะเป็น yellow NS นะครับ อันที่สามนะครับก็จะเป็น R set นะครับ เป็น green NS นะครับ ไม่ติดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น set นะครับ เป็น red EW ครับติดนะครับ ตัวนี้นะครับติด ต่อไปก็จะเป็น R set นะครับ ตัวนี้ไม่ติดนะครับ ก็จะเป็น yellow EW นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น R set นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ติดนะครับ ก็จะเป็น green EW นะครับ ต่อไปเราใส่แรงจ่ายไปนะครับ เป็นเซตนะครับ 0.02 นะครับ ที่เราใส่เป็น 0.02 นะครับ เพราะว่า 0.00 กับ 0.01 เราได้ใช้ไปแล้วนะครับ เป็นสวิตช์สตาร์ทกับสวิตช์ stop นะครับ contact เปิดนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ เป็น 0.02 นะครับ แล้วก็มาใส่ตั้งเวลานะครับ ตัวที่0นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าช่วงแรกเป็นเวลาเท่าไหร่ครับ 40 นะครับ แล้วก็ใส่ครับ 40 40 นี่คือ 4 วินะครับ แล้วเราก็นัดต่อมาแล้วก็ก๊อปอันบนไปเลยนะครับ ช่วงเวลาที่2นะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น T 0000 นะครับ เราก็มาดูนะครับว่าอันที่2นะครับ มีอะไรติดบ้างนะครับ อันที่2ก็จะมี red NS นะครับ กับ green EW ติดนะครับ red NS กับ green EW นะครับ แล้วก็แก้นะครับเป็นเซตนะครับ ก็คือติดนะครับ แล้วก็มาแก้ตรงนี้ครับ ตรง red EW ครับเป็น R set นะครับ ไม่ติดนะครับ เรามาแก้ตรงนี้ครับเป็น 0.03 นะครับ แล้วเราจะให้ช่วงเวลาแรกหยุดนะครับ ช่วงเวลาที่2ติดนะครับ แล้วก็ จะใส่ induction นะครับ ตรงนี้เป็น R set นะครับ 0.02 นะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็มาใส่ contact เปิดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น 0.03 นะครับ แล้วเราก็มาตั้งเวลานะครับ ตัวที่1นะครับ แล้วก็มาดูเวลานะครับ ช่วงที่2นะครับ 200 นะครับ แล้วก็ใส่นะครับ 200 คือ 20 วินะครับ เราว่า ช่วงเวลาช่วงที่3เราก็แก้เราก็ก๊อปมาแล้วแก้ตรงนี้เป็น T1 นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า ช่วงที่3ว่าอะไรติดนะครับ ก็จะเป็น Red NS กับ Yellow EW นะครับ Red NS Yellow EW นะครับ แล้วก็แก้เป็นเซตเลยครับให้มันติดนะครับ Red NS กับ Yellow EW นะครับ แล้วก็มาแก้ตรง Green EW ครับเป็น R set นะครับ ไม่ให้มันติดนะครับ แล้วก็มาแก้ตรงแรงจ่ายตรงนี้เป็น 0.04 นะครับ แล้วก็ตัวตัดตรงนี้เราก็แก้เป็น 0.03 นะครับ ก็เอา contact เปิดครับมาใส่เลยครับเป็น 0.04 นะครับ ตั้งเวลานะครับ ตัวนี้ตัวที่2นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ 100 นะครับ ช่วงที่3นะครับ เป็น 100 นะครับ แล้วก็ใส่เลยครับ 100 ก็คือ 10 วินะครับ แล้วต่อมานะครับ แล้วก็ ก๊อปเลยครับ เป็น T2 นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าช่วงเวลาช่วงที่4นะครับ อะไรติดครับ ก็จะเป็น Red NS กับ Red EW นะครับ Red NS Red EW นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเซตนะครับ ติดนะครับ แล้วก็แก้ตรง Yellow นะครับ เป็น R set นะครับ ไม่ให้มันติดนะครับ แล้วเปลี่ยนตัวแรงจ่ายตรงนี้เป็น 0.05 นะครับ ตัวตัดนะครับ 0.04 นะครับ คอนแทคเปิดนะครับ เราใส่ครับ 0.05 นะครับ ตั้งเวลานะครับ ตัวที่3นะครับ เรามาดูเวลานะครับ ช่วงที่4นะครับ 40 นะครับ เราก็ใส่ครับ 40 ก็คือ 4 วินะครับ ก๊อปมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่ช่วงเวลาช่วงที่5ไปนะครับ เปลี่ยนเป็น T3 นะครับ แล้วก็มาดูนะครับช่วงเวลาช่วงที่5นะครับมีอะไรติดบ้างครับก็จะเป็น Green NS กับ Red EW นะครับ Green NS Red EW นะครับ ติดนะครับ แล้วก็มาแก้ตรง Red NS นะครับ เป็น R set นะครับ ไม่ติดนะครับ แล้วก็มาแก้แรงจ่ายตรงนี้เป็น 0.06 นะครับ ตรงนี้ตัวตัดก็เป็น 0.05 นะครับ แท็กเปิดนะครับ แล้วก็ใส่เป็น 0.06 นะครับ ตั้งเวลานะครับ 4 นะครับ แล้วก็มาดูนะครับช่วงที่5 200 นะครับ คือ 20 วินะครับ แล้วก็ใส่นะครับ 200เราก๊อปมาเลยนะครับ เป็น T4 นะครับ เราก็มาดูนะครับ ช่วงที่6นะครับ มีอะไรติดบ้างนะครับ ช่วงที่6ก็จะมี Yellow NS กับ Red EW นะครับ Yellow NS นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเซตนะครับ ให้มันติดนะครับ กับ Red EW นะครับ เราก็มาแก้ตรง Green นะครับ NS นะครับ เป็น R set นะครับ ไม่ให้ติดนะครับ เราก็มาแก้ตรงนี้เป็น 0.07 นะครับ ตัวตัดนะครับ 0.06 นะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ เป็นคอนแทคเปิดนะครับ 0.07 นะครับ เราก็ ตั้งเวลานะครับ ที่5นะครับ เราก็มาดูเวลานะครับ ชุด6 100นะครับ เราก็ใส่นะครับ100ก็คือ10วินะครับ เสร็จแล้วนะครับช่วงเวลาเราก็มาใส่เป็นสวิตช์ stop นะครับ Induction นะครับ0สี่เหลี่ยม0แล้วก็0นะครับ ไปขออภัยนะครับ100ต่อไปนะครับก็จะเป็น MOV สี่เหลี่ยม0วรรค0นะครับ เราจะให้วงจรทำงานวนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาที่1ครับ เราก็ใส่ตรงนี้นะครับเป็น T5 นะครับ แล้วเราก็ดูบรรทัดสุดท้ายนะครับ เราใส่อันนี้เป็นเซตเปิดนะครับ 0.07 นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เป็น R set นะครับ 0.07 นะครับ ให้วงจรมันตัดแล้วก็วนทำงานไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นงาน test ที่โปรแกรม CX Designer นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น อันที่ผมได้ทำไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์สตาร์ทอันนี้เป็นสวิตช์ stop นะครับ ก็เป็น สี่แยกนะครับ ไฟจราจรนะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ to test yes to all นะครับ start นะครับ เราก็มาเปรียบเทียบตารางเลยนะครับ ช่องที่1นะครับ ก็จะเป็น red NS red EW นะครับ ติดนะครับ4วินะครับ เริ่มสตาร์ทเลยนะครับ ช่องที่2นะครับก็จะเป็น red NS Green EW นะครับ ติดเวลา 20 วินะครับ red NS Green EW นะครับ 20 วินะครับ ช่องที่3นะครับ ก็จะเป็น red NS นะครับ red NS กับ yellow EW นะครับ ติดเวลา 10 วินะครับ ช่องที่4นะครับ ก็จะเป็น red NS red EW นะครับติดเวลา 4 วินะครับ ช่องที่5นะครับ ก็จะเป็น green NS กับ red EW นะครับ green NS ติดเวลา 20 วินะครับ ต่อไปนะครับช่วงเวลาที่ 6 นะครับ ก็จะเป็น Yellow NS นะครับกับ Red EW นะครับติดนะครับ Yellow ติดเวลา Yellow NS ติดเวลา 10 วินะครับ ครบ6ช่วงเวลานะครับแล้วก็จะกลับมาวนทำงานซ้ำนะครับ แล้วก็ กด stop นะครับเพื่อหยุดการทำงานนะครับ กด stop นะครับเพื่อหยุดการทำงานนะครับ ในการเขียนวงจรนะครับ มีเท่านี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ